สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่อสู่ทุกคนพี่น้องมาพอกับน้องสมใจคือเก่า มื้อนี้น้องใจก็สิถ่ายคลิป เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ น้องใจก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอ้อแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็อยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวนี้แฮงเป็นตุ่มพี่น้อง เบิ่งแต่ไกลคือสิวเนาะพี่น้อง เบิ่งสิเล่าเหตุการณ์เนาะพี่น้องที่น้องใจเฮือน แบบคนหรือหมู่เนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่เว้าว่าน้องใจคือจ่อยแท้บางคนก็ว่าน้องใจกินยามาบ่น้องใจว่าบ่แม่น บางคนก็เขาบอกว่าน้องใจเป็นไข้เลือดออก บางคนก็น้องใจเขาบางคนก็บอกว่าน้องใจนี่ บางทีมันอาจสิใหญ่ขึ้นเนาะเห็นมันจ่อยพี่น้อง ตอนนี้เห็นแต่กระดูกเลยพี่น้อง เต็มเลยมีแต่สิว คือสิวเลยพี่น้องเป็นตุ่ม พี่น้องเอ้ยมันยากพี่น้องสำหรับโตน้องสมใจ ออกไปใส่ใส่ก็มีแต่คนเว้าคนน่ะอันนั้นใส่เฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาเว้าใส่เขาบ่อนใดพี่น้อง บางคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าสิเว้าใส่เฮาว่าขี้เหร่ขี้บ่งามอิหยัง พี่น้องน้องใจขอถามแหน่พี่น้อง ขี้เหร่ก็เฮาก็บ่ได้กินข้าวของเขาเนาะพี่น้องเนาะขี้เหร่เฮาก็อยู่เรือนเฮาเนาะพี่น้อง ไปซื้อนั่นซื้อนี่น้ำใจก็บ่กล้าไป บางทีก็ไปอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้คนที่เว้าน้ำใจน้ำใจก็เว้าคืนเว้าแบบนั้นแบบนี้ใส่เขาเดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้เว้าแล้วเนาะพี่น้อง แต่แบบ ถึงคนสิบ่เว้าน้ำใจก็ อายพี่น้องน้ำใจเนาะพี่น้องอายที่เป็นตุ่มพี่น้อง แต่บ่รู้แล้วพี่น้องน้ำใจเป็นตุ่มเต็มโตพี่น้องเป็นหน้าเบิ่ง หน้าอืม เบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้อง นี่เสื้อมุกดาหารพี่น้องหาก็ใส่นี่โดนหนึ่งเลยบ่ได้ใส่ อืมพุ่น เต็มเลย ค่ะพี่น้องพี่น้องสิกล้าบ่พี่น้องเอ้ย คันแฮงเลย มือตัวนี้ก็ใส่กระบอกไม้ไผ่ดามนี่ มันบ่คือมือคนเลยพี่น้อง มัดก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อยู่แต่ละมือแต่ละเว็นก็อยู่แบบนี้เลยพี่น้อง นับแต่ในหัวก็เป็นเบิดพี่น้องในหัวในหยังก็ มีแต่สิวพี่น้อง น้องใจคิดว่าสิวหยังพี่น้องในหัวก็เป็นอีก แต่ที่แท้มันก็บ่ได้แม่นสิวปานใดพี่น้องมันก็ เป็นพยาธินี่แหละพี่น้องเอ้ย พยาธิมันก็นี่แหละ คัน บางก็คันบางก็บ่ได้คันพี่น้อง น้ำใจก็มักหยิกหยิกพี่น้องเอาเล็บนี่หยิกให้มันแตกให้มันแตก แบบตอนแรกๆน้ำใจคิดว่าคันน้ำใจหยิบแตกมันน่าสิเซาพี่น้องแต่ ก็คิดน้ำใจผิด ยิ่งหยิกมันก็เป็นอยู่แล้วพี่น้องคันเซามันก็เซาเองมันพี่น้องเอ้ย ยิ่งหยิบมันมันแตกมาบ่ ต้องอดทนพี่น้อง อ๋อ น้ำใจนั่นแล้วก็ให้น้องๆเพิ่นหยิกหยิกหยิกแล้วก็ใส่ยา น้ำใจคิดว่ามันสิดีมันก็บ่ดีคือเก่าพี่น้อง พอตื่นมามื้ออื่นมันก็เป็นใหม่อีกปงปงใหม่อีกบ่ แฮงเจ็บจึงเจ็บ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 คันๆแบบพี่น้อง แบบพอดีให้ให้เฮามันไส้นะพี่น้องส่ำนั้นแหละตุ่มมันนี่ มันก็ยากเลยพี่น้อง มันครบบ่นั่นบ่นี่อีกคันพี่น้อง น้ำใจก็อยู่เฮือนนี่แหละน้องๆก็ไปลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำใจอยู่ในเฮือนนี่แหละ เฮือนน้ำใจก็นี่แล้วเฮือนบันสองบันซานนี่ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย พี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนถ้าไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทางช่องน้องสมใจ Channel ด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำใจขอลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องเดี๋ยวขอนอนก่อนเด้อพี่น้องนอนพักก่อน